อันนี้แน่นอนกรณีซึ่งมันแตกต่างกันไปก็คือกรณีซึ่งเกิดขึ้นในวงการบันเทิงและก็วงการที่ไม่ใช่วงการบันเทิงในการใช้ชีวิตของคนทั่วไปด้วยที่จะต้องเติมไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบ ฉีดไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบแล้วก็ตีความเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์อ๋อมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้วอย่างเช่นสวยอยู่แล้วก็เติมไปเรื่อยๆจนไม่สวยอะไรเงี้ยเจอไหม เติมไปเติมมารูปร่างหน้าตาแย่ลงกว่าเดิมริมฝีปากเนี่ยนะฮะอิ่มอูมจนอวมออกมาจนล้นจนช่างแต่งหน้าไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยหยุดฉีดได้แล้วอยากจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบใน The Substance หรืออยากจะเป็นคนสวยถ้าอยากจะเป็นคนสวยก็เลิกฉีดได้แล้ว เลิกดึงได้แล้วเลิก uplift ได้แล้ว uplift surgically repair chest มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสซึ่งจะมีพังผืดก็เยอะขึ้นเท่านั้น โอกาสซึ่งจะมีมะเร็งจาก breast implantation ซึ่งนำไปสู่การเติบโตของพังผืดก็มีหมอซึ่งเขาผ่าตัดหน้าอกให้กับสุภาพสตรีแต่ละท่านในโรงพยาบาลเขาบอกไหมเขาไม่บอกหรอกเพราะว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณ อันนี้ผมด่าเขาไม่บอกหรอก ผมตั้งใจด่าให้สติมันมีเล็กน้อยในเรื่องนี้ The Substance มันเกี่ยวกับชีวิตของดารานักแสดงในฮอลลีวูดด้วยที่ถูกชักจูงให้ทำศัลยกรรมตกแต่งตลอดเวลานะครับวงการบันเทิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในไทยในสหรัฐหรือในประเทศใดๆก็ตามเนี่ยแต่ผมคิดว่าอาการหนักสุดก็คือวงการบันเทิงของเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐฮอลลีวูดเนี่ยสองประเทศเนี่ยแต่ผมคิดว่าบราซิลก็พอกันมันก็แย่ทั้งหมดนั่นแหละคือชักจูงให้คนซึ่งเข้าวงการเนี่ยทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยตลอดเวลาฉีดนู่นเติมนี่เสริมนู่นดันนี่ดึงนั่นคือทุกอย่างนะฮะจนร่างกายมันเละเทะนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะผู้ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ที่ทำงานในคลินิกศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยหรือในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีจรรยาบรรณ อันนี้ผมไม่ได้ด่านะฮะ แต่จรรยาบรรณในที่นี้คือแปลความว่าถ้าคุณไปทำศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยในแบบที่คุณมีความรู้สึกว่าส่วนนี้ของอวัยวะนี้ส่วนนี้ของร่างกายของกระผมหรือดิฉันเนี่ยมันเป็นส่วนที่ทำให้มีความรู้สึกว่าขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่ คือจรรยาบรรณในที่นี้ก็คือว่าผู้ซึ่งจะเป็นศัลยแพทย์ทำการตกแต่งหรือเสริมในสิ่งที่ขาดขาดไปอยู่หรือยังมีไม่พอยังใหญ่ไม่พอหรืออะไรก็ว่ากันเนี่ยนะฮะหรือยังอิ่มเอมไม่พอเนี่ยผู้ซึ่งมีจรรยาบรรณในที่นั้นซึ่งจะมีอำนาจในการลงมือเนี่ยเขาจะ determine นะฮะและเขาจะแนะนำว่ามันมีวิธีการอย่างไรในการเยียวยาความรู้สึกนี้และถ้าไม่สามารถใช้วิธีการทางด้านจิตวิทยาในการเยียวยาความรู้สึกขาดหายในสิ่งนั้นได้เนี่ยหากจำเป็นต้องทำจริงๆเพื่อให้มีความรู้สึกครบเนี่ยหมอก็จะทำให้นั่นคือจรรยาบรรณของผู้ซึ่งเป็นหมอ อันนี้ผมตั้งใจด่าเลยว่ามีคนซึ่งประกอบธุรกิจศัลยกรรมตกแต่งในยุคนี้ซึ่งไม่มีจรรยาบรรณไม่ว่าจะเป็นที่บราซิลที่ฮอลลีวูดที่เกาหลีใต้หรือที่ประเทศไทยนี้ มีคลินิกเยอะแยะมากมายซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผ่าในห้องตัดเนี่ยเขาแค่ประเมินถึงโอกาสในการสร้างรายได้เขาไม่แคร์หรอกว่าคนที่ไปทำเนี่ยอายุเพิ่งบรรลุนิติภาวะอาจจะยังคิดอะไรไม่เป็นถูกชักจูงโดยโฆษณาชวนเชื่อบนบิลบอร์ดเยอะแยะมากมายซึ่งไม่ได้มีการกำกับดูแลโฆษณากันเต็มบ้านเต็มเมือง โฆษณาในกรุงเทพเยอะกว่าในเกาหลีใต้เยอะกว่าที่ไมอามี่ฟลอริดาเยอะกว่าที่ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียอีก คราวนี้ในกรณีซึ่งมีความรู้สึกว่ามีความขาดซึ่งบางสิ่งบางอย่างจริงๆและไม่สามารถเยียวยาได้ทางจิตวิทยาเนี่ย หมอเขาทำให้ในแบบที่เขาเสริมในสิ่งที่ทำให้คนคนนั้นมีความรู้สึก complete ความรู้สึกของมนุษย์มันสำคัญนะฮะอันนี้แน่นอนกรณีซึ่งมันแตกต่างกันไปก็คือกรณีซึ่งเกิดขึ้นในวงการบันเทิงและก็วงการที่ไม่ใช่วงการบันเทิงในการใช้ชีวิตของคนทั่วไปด้วยที่จะต้องเติมไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบ ฉีดไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบแล้วก็ตีความเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์อ๋อมันเป็นสิทธิ์อยู่แล้ว มนุษย์มีสิทธิ์ในการทำในสิ่งที่โง่เขลาอยู่แล้วอย่างเช่นสวยอยู่แล้วก็เติมไปเรื่อยๆจนไม่สวยอะไรเงี้ยเจอไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงการบันเทิงของโลก วงการบันเทิงไทยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงการบันเทิงสหรัฐ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งเต็มไปด้วยคนซึ่งเติมทั้งๆที่สมบูรณ์อยู่แล้วอะ เติมไปเติมมารูปร่างหน้าตาแย่ลงกว่าเดิม ริมฝีปากเนี่ยนะฮะอิ่มอูมจนอวมออกมาจนล้นจนช่างแต่งหน้าไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยหยุดฉีดได้แล้วอยากจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบใน The Substance ไม่ได้ spoil หรืออยากอยากจะเป็นคนสวยถ้าอยากจะเป็นคนสวยก็เลิกฉีดได้แล้ว เลิกดึงได้แล้ว เลิก uplift ได้แล้ว uplift surgically repair chest มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสซึ่งจะมีพังผืดก็เยอะขึ้นเท่านั้น โอกาสซึ่งจะมีมะเร็งจาก breast implantation ซึ่งนำไปสู่การเติบโตของพังผืดก็มีหมอซึ่งเขาผ่าตัดหน้าอกให้กับสุภาพสตรีแต่ละท่านในโรงพยาบาลเขาบอกไหมเขาไม่บอกหรอกเพราะว่าเขาไม่มีจรรยาบรรณ อันนี้ผมด่า เขาไม่บอกหรอก แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าโอกาสในการเกิดพังผืดและโอกาสในการเป็นมะเร็งสูงขึ้นเมื่อมี breast implant ก็แสดงว่าคุณไม่รู้และโง่เขลา นะครับผมตั้งใจด่า ให้สติมันมีเล็กน้อยในเรื่องนี้สติในหมู่ผู้ซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นศัลยแพทย์ทำงานในศัลยกรรมตกแต่งที่คุณต้องการเพียงแค่หาเงินครับคุณหิวเงินฮะไม่มีอะไรมากครับ คุณหิวเงินแล้วคุณ target สุภาพสตรีตั้งแต่วัยเยาว์เพราะเขามีปมคุณจะ satisfy สนอง need นั้นเพื่อให้คุณนั้นมีเงินมันคือชั่วครับ ผมด่าอยู่ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมไปดู The Substance แล้วคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดถึงอะไร คุณไม่สามารถ satisfy need for vanity นี้ชั่วกัลปาวสานได้ ในที่สุดสรุปก็คือว่าเสริมจนพัง ต้องให้พูดชื่อไหม ว่าคนไหนเคยสวยแล้วไม่สวยแล้วอะ ในวงการบันเทิงไทยอะ ผมว่าภาพขึ้นมาปรากฏหน้าจอเลยก็ได้ เมื่อก่อนเคยสวยวันนี้ไม่สวยแล้วอะ นี่โชคดีนะงานแต่ละงานของเดมีมอร์เขายังทำในแบบค่อยๆเติม เขาไม่ได้พลาดระดับที่มีดาราหลายคนพลาดไปอะนะครับมันน่าเสียดาย ร่างกายของมนุษย์ควรจะเป็น Holy Temple ถ้าจะใช้ศัพท์ของศาสนาคริสต์นิดหนึ่งร่างกายของมนุษย์ควรจะเป็น Holy Temple แต่มันไม่ได้ถูก treat ให้เป็นเช่นนั้น ภาพยนตร์ซึ่งเข้าชิงรางวัล Academy Award ในปีนี้เนี่ยนะที่มีการประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คือไม่น่าเชื่อแต่ดูนได้ด้วยดูนที่ผมชอบพูดถึงเนี่ยซึ่งมันถ่ายทำได้อย่างสวยงามแต่ว่ามันไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะฮะดูนภาคสองเนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีของ Academy Award หรือ Oscar ด้วยคือในที่สุดอะภาพยนตร์ของมาเรียไม่ได้แต่ The Substance ได้ผมชอบมาก The Substance ผมรีวิวไปแล้วนะครับนำแสดงโดย Demi Moore มี I'm Still Here Emilia Perez Conclave ไอ้ Complete Unknown The Brutalist Anora แล้วก็ Wicked โอ้ Wicked มันดีขนาดนั้นเหรอ Wicked ที่ Ariana Grande เล่นที่ดูประหลาดประหลาดเนี่ยนะฮะผมไม่ได้ดูผมคิดว่ามันเป็นหนังเด็กงั้นเดี๋ยวต้องไปดูโอเค Best Actor ดารานำ Adrien Brody นะครับ Brutalist นะครับ Timothée Chalamet A Complete Unknown นะฮะเป็นเรื่องชีวประวัติ Colman Domingo Sing Sing Ralph Ralph Fiennes นะฮะ Conclave แล้วก็ Sebastian Stan The Apprentice Best Actress Leading Role ทุกคนเชียร์เดมีมอร์นะฮะเพราะว่าเห็นเดมีมอร์มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็อยากให้เดมีมอร์ได้รับรางวัลสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเธอก็เป็นนักแสดงที่ดี ความที่เธอรูปร่างหน้าตาสุดยอดแสนสวยตั้งแต่สมัย Ghost ไม่ได้เป็นเหตุผลที่เธอควรจะถูกลงโทษ จริงๆ เธอเล่น Ghost ได้ดีมาก Ghost เป็นภาพยนตร์โรแมนติกซึ่งซึ้งมากที่เธอเล่นกับ Patrick Swayze นะฮะเอาล่ะ Best Actress Leading Role คนอื่นไม่ต้องไปสนใจแล้ว นี่เป็นปีของเดมีมอร์นะฮะ แต่ว่ามิกกี้แมดิสันใน Anora ก็ค่อนข้างฮือฮา คืองานเนี้ยเดมีมอร์แพ้ไม่ได้ฮะเขาโหกันแน่ฮะ มันเป็น lifetime achievement ต้องให้ Actor Supporting Role มีหลายคนนะเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันกลับมา Kieran Culkin ยังอยู่นะฮะกายเพียส Brutalist เดี๋ยวต้องไปดู Brutalist ละ Best Actress Supporting Role Zoe Saldana Emilia Perez Isabella Rossellini Conclave Brutalist Felicity Jones นี่ต้องไปดู Brutalist ละ Wicked ตอนแรกผมคิดว่าเป็นหนังเด็กไม่ต้องดูงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ไปดู Monica Barbaro ด้วย หนังดีเยอะ Best Director รอบนี้ The Substance Coralie